สวัสดีครับผมนายกฤษณะ เพชรประดับครับรหัสสาวหกสองสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สามนะครับห้องหกสองสองหกวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Neopolitan Six Chord นะครับ Neopolitan Six Chord คืออะไรนะครับ ก็คือคอร์ดนอกคีย์นะครับที่เกิดจากคอร์ดลำดับที่สองนะครับลดลงครึ่งเสียงนะครับแล้วก็ทำให้เป็นคอร์ด major นะครับ แล้วก็พลิกกลับหนึ่งครั้งนะครับ มีหน้าที่นะครับไว้ส่งเพื่อไปยังคอร์ดลำดับที่ห้านะครับ สามารถเขียนได้ว่า เอ็น หก นะครับ หรือคอร์ด flat สอง หก หรือ flat สองเอ่อพลิกกลับหนึ่งครั้งนะครับ มีสี่รูปแบบดังนี้ครับ รูปแบบที่หนึ่งครับ เอ็น หก ส่งห้านะครับ เราไปดูครับ Major Key ก่อนเลยครับ เอ่อการทำนะครับใน Major Key นะครับก็คือนำคอร์ดสองนะครับเอ่อมาลดลงครึ่งเสียงนะครับ โดยเราจะลดนะครับตัวที่หนึ่งกับตัวที่ห้าของคอร์ดนะครับ จะกลายเป็นคอร์ดแฟลตสองนะครับ แล้วพลิกกลับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็การเดินเสียงที่ส่งไปยังคอร์ดห้านั้นนะครับ โน้ตแต่ละตัวเนี่ยจะเดินไปหาตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ หรือเป็นแบบครึ่งเสียงหรือหนึ่งเสียงนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับในคีย์เอ่อ C นะครับ คอร์ดสองคีย์ C ก็คือ D D minor นะครับ แล้วก็พอนำตัวหนึ่งกับตัวห้ามาลดลงครึ่งเสียงนะครับ จะกลายเป็นมีตัวเอ่อเรแฟลต F แล้วก็ลาแฟลตนะครับ จากนั้นก็ทำการพลิกกลับหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้เป็น F ลาแฟลตแล้วก็เรแฟลตนะครับ อ่า เราไปดูตัวอย่างนะครับ นี่คือคอร์ด เอ็น หก นะครับส่งไปห้า เซเว่นนะครับ จะสังเกตว่าแต่ละตัวนะครับจะมีการไล่เสียงนะครับ ที่เป็นลำดับคล้ายๆกับขั้นบันไดเลยนะครับ นะ เบสนะครับไล่ขึ้นไล่ตรงไล่ลงไล่ลงนะครับ ประมาณนี้ครับ จะวิ่งไปหาตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ อ่าเราต่อต่อไปครับเราดู minor key นะครับ ก็คือการนำคอร์ดสองนะครับมาลดลงครึ่งเสียงเหมือน major เลยนะครับ โดยจะลดตัวที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับ จะกลายเป็นคอร์ดแฟลตสองนะครับพลิกกลับหนึ่งครั้งนะครับ การเดินของเสียงที่ส่งไปคอร์ดห้าเนี่ยก็จะเดินเอ่อไปยังเสียงที่ใกล้สุดเหมือน major เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างครับในคีย์ C minor นะครับคอร์ดสองนะครับก็คือ จะมีตัวเรตัวฟาแล้วก็ลาแฟลตนะครับ จะเป็นคอร์ดเรดิมนะครับ พอนำตัวที่หนึ่งนะครับ และตัวนี้ตัวที่หนึ่งลดลงมานะครับ ครึ่งเสียงนะครับ ก็จะกลายเป็นเรแฟลต F แล้วก็ลาแฟลตนะครับ ตัวที่หนึ่งลดตัวเดียวนะครับ แล้วก็พลิกกลับหนึ่งครั้งครับ จะได้เป็น F ลาแฟลตแล้วก็เรแฟลตครับ อ่า นี่คือตัวอย่างนะครับ อ่า เอ็น หก minor นะครับส่งไปห้า เซเว่นนะครับ อ่า ก็เหมือน major เลยครับ นะ ไล่ลงไล่ขึ้นนะฮะ เป็นไปหาโน้ตใกล้สุดนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับ จะมีลักษณะการวิ่งเฉพาะอยู่นะฮะ แบบที่สองครับ เอ็น ซิก ส่งห้านะครับ แบบมีคอร์ดหนึ่งพลิกกลับหกสี่ขั้นกลางอ่า การนำคอร์ด เอ็น ซิก นะครับ ส่งไปยังคอร์ดหนึ่งนะครับ ที่มีการพลิกกลับสองครั้งนะครับ เพราะว่าคอร์ดหนึ่งที่พลิกกลับสองครั้งเนี่ยจะมีองค์ประกอบคล้ายกับคอร์ดห้านะครับยกเว้นตัว C นะครับ เอ่อ ที่โน้ตคอร์ดห้าจริงๆนะครับ เป็นโน้ต B นะครับ โน้ตแต่ละตัวจะเดินเสียงไปยังตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็จากนั้นส่งไปคอร์ดห้านะครับ เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ จะได้ไม่งงนะครับ อ่า เราดูนะครับ เอ็น ซิก นะครับ เอ็น ซิก นะครับ ส่งไปเอ่อหนึ่งพลิกกลับหกสี่นะครับ แล้วก็ส่งไปห้าเซเว่นนะครับ จะสังเกตนะครับ มันจะไล่เสียงเป็นแบบ chromatic นะครับ chromatic เลย นะครับ เหมือนเป็นการไล่ไล่ลงมาให้เป็นลำดับขั้นนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับ ไล่ลงมาเป็นลำดับขั้นนะฮะ อ่า แบบที่สามครับ เอ็น ซิก ส่งห้านะครับ โดยมี secondary dominant ขั้นกลาง อ่า มี secondary dominant มาแล้วนะครับ ก็คือการนำคอร์ด เอ็น ซิก นะครับ ส่งไปยัง secondary dominant chord นะครับ โดยใช้เป็น เจ็ด เซเว่น dim ของห้านะครับ จะเกิดการเดินเสียงแบบ chromatic นะครับ จากนั้นนะครับ secondary นะครับ ก็จะทำหน้าที่ส่งไปยังคอร์ดห้า นะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ ตัวอย่างนะครับ เอ็น ซิก ครับ ส่งไปยัง secondary ของ เอ่อ คอร์ดห้าก็คือ เจ็ด full dim เซเว่น ของห้านะครับ แต่ก็ส่งเข้าคอร์ดห้าอ่า คอร์ดมันก็เป็นการแบบเชื่อม เชื่อม เชื่อมของคอร์ดครับ อ่า เอ็น ซิก ไป secondary แล้วก็ไปห้านะครับ และสังเกตนะครับ การไหลของโน้ตจะเป็นไหลแบบ เอ่อ ลำดับขั้นหมดเลยนะครับ ครับ เป็นตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ จะไม่มีการโดดไปไหนมาไหนนะครับ เป็นเหมือนทางเชื่อมครับ ต่อไปครับ แบบที่สี่นะครับ แบบสุดท้ายนะครับ เอ็น ซิก ที่มีการใช้สามรูปแบบก่อนหน้าผสมกันหมดเลยนะครับ เอามาผสมกันเกลี้ยงเลยนะครับ ก็คือการนำคอร์ด เอ็น ซิก นะครับ ส่งไปยัง secondary dominant chord นะครับ จากนั้นครับ ส่งไปยังคอร์ดหนึ่งอ่า ที่มีการพลิกกลับสองครั้งนะครับ หนึ่งหกสี่นั่นเอง สุดท้ายครับ ส่งไปจบที่คอร์ดห้านะครับ โน้ตแต่ละตัวเนี่ยจะเดินเสียงไปตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ ซึ่ง ก็มีการเดินเสียงแบบ chromatic นะครับ อ่า เราดูตัวอย่างกันนะครับ อ่า สังเกต เอ็น ซิก นะครับ ส่งไปยัง secondary ส่งไป ไอ หกสี่ นะครับ แล้วก็เข้าไป ห้า เซเว่น อ่า หรือจะ ห้า ธรรมดาก็ได้ครับ เป็น ห้า เซเว่น ก็ได้นะครับ เป็นคอร์ดห้านะครับ จะสังเกตว่าจะมีการวิ่งเสียงแบบ chromatic นะฮะ อ่า chromatic นะครับ มีโน้ตให้มันไหลไปเป็นแบบ เอ่อ ให้มันใกล้เคียงกันที่สุด ใช่ครับ ใช้คำนี้ดีกว่า ให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ อืม ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง เอ่อ คอร์ด Neopolitan Six Chord นะครับ ในเพลงกันเลยครับว่ามันจะมีเสียงยังไงเป็นยังไงครับ เราไปฟังกันดูครับ